เปิดได้เดือนกว่าๆครับ รู้สึกเครียดเลยครับ ตอนนี้เหมือนโดนเตะตัดขาเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ เปิดได้เดือนกว่าๆครับ ได้ใบอนุญาตมาเลยครับผม
คือเราเปิดที่อื่นมาบ้างแล้วไหมคะ
เคยเปิดที่อื่นมาแล้วย้ายมาได้ไม่กี่เดือนเลยครับ รู้สึกเครียดเลยครับ ตอนนี้เหมือนโดนเตะตัดขาเลย
เพราะว่าอะไรอะคะพี่
เพราะมันก็แย่อะค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าก่อนตอนที่เราขอใบอนุญาตเราก็ต้องมีพื้นที่ แล้วก็พื้นที่เขาก็ต้องกำหนดมาว่าต้องห่างจากสถานศึกษานู่นนี่นั่น ซึ่งการที่เราจะเปิดร้านกัญชาได้สถานที่มันก็หายากแล้ว แล้วระหว่างที่รอใบอนุญาตเราก็ต้องเช่าร้านทิ้ง จนกว่าเราจะได้ใบอนุญาต ช่วงนั้นก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่เราเสียค่าเช่าไปเฉยๆ พอเราได้ใบอนุญาตมาก็เนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยหนึ่ง หนึ่งพฤษภา ซึ่งเราขายของก็ยังไม่อยู่ตัว เพราะเดือนแรกมันก็จะแย่อยู่แล้ว แล้วพอเดือนเนี้ยเข้าเดือนมิถุนายังไม่ทันสิ้นเดือนเลย แล้วมาตรการออกมาปุ๊บ แล้วแบบบังคับใช้อีกวันนึงเลย เราก็แย่อะ ก็เหมือนกับ เหมือนต้องปิดอะ พูดง่ายๆค่ะ
ค่ะแล้วเรามองว่าหลังจากเนี้ยค่ะผลกระทบเราจะต้องมีผลกระทบในด้านไหนบ้างคะพี่ของที่เราซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ของที่เราซื้อมาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ
อาจจะต้องแบบเหมือนเสียทุนทิ้ง เพราะว่าเหมือนงานฟาร์มที่เขากำหนดให้ซื้อจากนั้น มันก็ต้องเป็นฟาร์มใหญ่ราคาก็ต้องสูงขึ้น
แล้วงานช่วงนี้ฟาร์มก็อัพราคาขึ้นเลยกันเยอะเลยครับ
อ๋อหมายความว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปคืนได้อะไรอย่างงี้
ใช่ คืนไม่ได้
ใช่ค่ะ
เขาไม่มีใครรับคืนหรอกครับ ซื้อมาแล้ว เอ่อ อยากให้มีการจัดสูบในร้านมากกว่านะครับ เพราะว่าดีกว่าให้ลูกค้าไปสูบข้างนอก กลิ่นมันจะรบกวนคนอื่นเขาครับ และเหมือนถ้าลูกค้าสูบในร้านเรา เราสามารถดูแล take care ลูกค้าได้ครับ ถ้าเหมือนลูกค้าไปสูบข้างนอกมันจะรบกวนคนอื่น แล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <chuckles>
บางคนเมาอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เมาแล้วหลับข้างถนนหรือ
ใช่ครับบางคนเขาครั้งแรกเขาต่างชาติเขาอาจจะไม่เข้าใจอะไรขนาดนั้น ให้เราดูแลเขาใกล้ๆดีกว่าครับ ดีกว่าไปเมาอยู่ข้างนอก ที่มันที่กฎหมายมันเป็นอย่างนี้ที่คนได้อคติกับกัญชาก็เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จัดสูบจริงๆให้เขา มันก็เลย
ไปรบกวนคนอื่น
ไปรบกวนคนอื่นเขาครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้
เพราะเหมือนเราเราไปได้กลิ่นกัญชาข้างนอกเราก็ไม่โอเคนะ เราก็รู้สึกเหม็น
ใช่ถ้าเหมือน
เราผ่านตรงนี้
ผมผม
เราได้กลิ่น
ผมได้กลิ่นข้างนอกผมก็ไม่โอเคเหมือนกัน
เขาจะเรียกว่ากลิ่นเนื้อใช่ไหม
ใช่มันจะเหม็นเขียวน่ะ
ใช่
เรา เรา เราผ่านเราก็จะได้กลิ่น เรารู้เลยตรงนี้กัญชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ควรให้สูบที่ร้าน ดีกว่าไปสูบที่อื่น
คือทางเนี้ยเรามองว่าถ้าสมมติว่าอยากจะออกกฎหมายจริงๆอ่ะอยากให้ปรับในรูปแบบว่าให้เราขอเวลาเราตั้งตัวหรือว่า
ค่ะ
อาจจะออกกฎมาแล้วแบบว่ามีมาตรการเข้มงวดมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันก็รับผลกระทบหลายด้านเลยนะครับ เพราะ หนึ่ง นะ มันก็มีคนที่เขาใช้กันนะ พูดกันตรง ๆ ก็เป็นชีวิตจิตใจอะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ทางเสรีภาพของเขาอะเนาะ เขาก็ เขาก็ จะต้องมานั่งรายงานตัวทุกครั้งที่ตัวเองจะต้องการ สิ่งนั้นที่ตัวเองเคยรับมาอย่างเสรีครับเพราะว่าอย่างว่าสายเขียวเมืองไทยเราก็อยู่มานานฮะไม่ได้เพิ่งจะงอกขึ้นมาจากดินใช่ไหมฮะเราก็อยู่มานานก็จะกระทบส่วนตรงนั้น บางอย่างผมว่ามันก็ล้ำเส้นไปอ่ะอย่าง บางคนเขาไม่อยากให้ข้อมูลส่วนตัวเลยไม่อยากจะส่งข้อมูลกับรัฐบาลเลยว่าตัวเองเป็นคนใช้หรือไม่ใช้ฮะอันนั้นก็คือสิทธิของเขาครับคุณกำลังแย่งสิทธิของเขาไปนะ สิทธิของเขาจะเลือกทำอะไรก็ได้ในชีวิตถูกต้องไหมฮะ จากที่เขาเคยมีอยู่วันหนึ่งคุณก็ คว่ำบาตรเขาอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันก็ละเอียดอ่อนนะในส่วนตรงนี้ มันมีบางคนที่เขาเฉลิมฉลองด้วยแต่ผมก็ไม่เห็นด้วยฮะ สุดท้ายมันก็สร้างความแตกแยก อยู่ดีฮะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ